我进过来，我请你你好เสียคอยบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังนะฮะ
อะไร
วัดเศร้าลิ้นน่ะ
พอจะแปลออกไหมอ่ะเขาพูดอะไรอ่ะ
ไปแล้วนิดหน่อย ก่อนเคยทำงานอยู่ไต้หวัน
อะไรเนี่ย
จุยจุย ฮัปเป้
หัวซาน่ะ
จุยจุย
ฮานี่มาละสกอย
นี่อดีตใส่มาทำไมโมแบตนี่เขาใส่แต่สระพกสกอย
เออ อืม
ผมเป็นหน่วยรบพิเศษบุญรบพิเศษกลางคืนมันต้องมีหม้อแบตมันมองไม่เห็นครับ
จุย
ยาสูเน่หูนะยาสูเน่หูหูขี้นะหูขี้นะฮะ
จุยจุย อันนี้เขาไม่ให้เอาบุหรี่เหน็บหูสำหรับบุหรี่น้องเท่านั้นถึงจะเหน็บหูได้นี่หรือว่าแล้วเวลาจะยาเหน็บใส่หูเหน็บใส่หูขี้
สูงชิงสูงสังอ่ะว่าเกาไหลนี่ครับ
เวลาเข้าแถวไม่ให้ใส่หมวกตัดหญ้า มันจะฉุนเฉียวแล้วก็เยี่ยวไหล
ครับเฮ้ยนะอ่าชุงชิงชุงชังอ่ะจะอ่าคาถานะ
โอ้ย ว่าชิงกว่าเนี่ยชั่วปีสุงไนก็ใบก้อนอ่าซอกขามดไอ้นี่แหม่ไอ้ซอกเขา ลูกยายนุ่น เป็นฟังแม่ง เฮ้ยจุยจุย
我爱你ตึงป่วยไก่ซึ่งงอคง ชมพูทวีปพระไตรปิฎก
โดยจุยจุยวันนี้ที่ภูมะเขือของเราต้องมีความเรียบร้อยตลอดเวลาเพราะว่าพวกเทียมมันจะมาบุกตอนไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ภูมะเขือเป็นของพวกเราแล้วเราต้องภูมิใจเฮ้
เฮ้ย
โดยเอา
เฮ้ย
เฮ้ย
我进攻的，你中国的吗？啊，进攻的吗？你中国的吗？你中国的中国人啊？你用中啊？你这我娘个气呢？我娘。
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อ๋ออ๋อ算了算了算了
แต่งตัวมาเรียบร้อย
เฮ้ยอ่า
หัวปังเปาสั่งอีโยจ้างชี่หมิงเป้าวุ้นจิ้นชอบกินไข่เต่าอ่ะ
ถ้าเราปกป้องภูมะเขือได้เกินสามวันจะมีอังเปาให้เปาวุ้นจิ้นมาดูแจกไข่เต่าเรา
อีอาซานซื่ออ่ะ
แล้วจะพาไปลงอ่างที่บางซื่อ
จิงโก้นะจิ้งเหลนน่ะ
และจะให้จิ้งเหลนเข้ามาในบริเวณภูมะเขือเราเด็ดขาด
สาซื่อเหลียงเสียงสือสายสายอิงสายส่อหูเตาอ่ะ
โอ้ย ขอบคุณทุกคนมาก
เอ๊ะ
นี่เวลาเขาแปลนี่เขาพูดยาวหรือแปลสั้นบางทีคำควบกล้ำมันเยอะ ทับซับทับซับอะไรประมาณนี้ ไวยากรณ์เยอะ เมื่อกี้ไอ้ภาษาเขมร verb สอง
อ่า horse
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 ไม่มีไม่มี horse ไม่มี horse
horse อ่าหวาหวาชี่กวางซือสื่อไหลสื่อเจียวอิงเป้าตั้ง
โอ้ยกลับเถอะ กลับเถอะกลับประเทศตัวเองไปเถอะเดี๋ยวกูดูแลเองได้ผู้มะเขือนี่
你拿带身财球
ท่านแปลว่าอย่างไรครับท่านแม่ทัพบอกว่าเราจะเอางบประมาณมาซื้อปืน เอ เค ถ้าเราไม่มีปืน เอ เค นี่เราต้องไปหาเงินการที่เราจะหาเงินได้นี่ก็คือเอามาจากพวกสแกมเมอร์เพราะว่าพวกเสียม
เอ้ย อ่ะกูบอกหน่อยเดี๋ยวนึงบางอย่างนี่
จะแปลให้เยอะๆทับศัพท์ไงที่ประเทศเสียมนี่เขามีการบริจาคก็ยักยอกทรัพย์กันสมน้ำหน้าพวกมันแตกคอกันเองแล้วเย้ เย้
กูไม่ได้พูดอย่างนั้นหลวงซุนจินเตี่ยหลวงซุนหัวหวาสแกมเมอร์
นี่แหละสิ่งที่ผมอยากได้ยินพวกเราต้องหารายได้เสริมจากพวกสแกมเมอร์มีมีพี่จีนนุนหลังอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
โซ
เย้
โซสีหนู
แม่นครับ
โซสีโซหลายโซสีสัว
โอ้ฮ่อฮ่อขอคุ้ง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 
สีสัว
ฮ่อฮ่อฮ่อ
โซ
นี่เราทีหลังนี่
สีสัวโซโซโซโคเรียโคเรียโคโคเรีย
โอ้ยเดี๋ยวเราจะมีโดรนมาทับเสริมด้วย นี่จะมีโดรนมาทับเสริมถ้าจะอ่า แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว
เฮ้
เรามีของสแกมเมอร์อยู่แล้วเย้
ผมว่าท่านแม่ทัพน่าจะพูดว่า เกาหลีเอา เอฟ สิบห้า มาลง เรียบร้อยน้องๆแตกห้า แพนต้าคิว